กราบสบายดีเนาะ มื้อนี้เนาะ เปลี่ยนกันมาพากย์เนาะ ลงตลาดแต่เช้า จักสิได้หยังแหน่ ช่วงนี้บ่ค่อยมีหยังหลายดอก หากช่วงนี้อากาศก็หนาวหนาว เบิ่งซะนางน้อยพู้นใส่เสื้อแขนขาดมาอีก สั่นแต่ว่าเพิ่นหนาวลุกแต่เช้า เช้าบ่เช้าก็ประมาณหกโมงปลายนี่แหละ ไปพากันไปตลาดเนาะ เราพาสิพาไปเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่ นี่ก็หนทางเราไปบ้านเราหลักสี่สิบเมืองปทุมพรเนาะเนาะ บรรยากาศยามเช้าก็ม่วนเด้ มาฮอดตลาดแล้ว ตัวเองก็ย่างไปก่อนนะเพิ่นตายเนี่ย เดี๋ยวสิเบิ่งว่ามีหยังแหน่ อันนี้ก็แม่นเขาขายอ่ะลูกชิ้น ลูกชิ้นหยังวะ ลูกชิ้นน่าจะเป็นของแบบคล้ายคือของไทยนี่แหละ บ่ได้ซื้อกินซ้ำ ย่างไปเลยนี่มาเบิ่งของกินเรา มีมาหมัก มีหมากกล้วย มีหยังแหน่ อันนี้ก็น่าจะแม่นหอย หอย หอยหยังวะบ่จักคือกัน แล้วก็ปลา พวกปลานี่ปลาน้อยน้อย ปลาน้อยปลาใหญ่ แล้วก็มีอิหยัง รังผึ้ง สงสัยสาวน้อยอยากซื้อรังผึ้งแน่แน่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อ จับหมากถั่วเข้าไปสองมัด มัดหนึ่งเท่าใดวะ ห้า
อ่ะ
ห้าพัน สองมัดห้าพัน แม่เฒ่านี่ขายถูกถูก จับไปละห้าพัน บ่ได้ตำตอนเช้า ของกินของอยากก็พออยู่พอกินอยู่ดอกเขตบ้านเราเนาะ มาก็มาเบิ่งนี่ปลาเขา ย่างมาภาคนี้ พอดีมาเห็นปลาแข่ ปลาแข่จักโต ปลาแข่สามโต เลาเว้าว่าเท่าใดวะ เลาสิเว้าแสนหนึ่งบ่อิหยังนี่แหละ แปดสิบแสนหนึ่งบ่ เลยต่อเลาอ่า เจ็ดสิบพัน แต่ว่าส่ำน้อยว่าสิไปต่อเลาหกสิบ หกสิบห้า โอ้ เลาว่าบ่ขายดอก คัน คันเจ็ดสิบพันนี่ขายอยู่ นางก็ต่อเลาไปเลามาอยู่ในนี้นะ พอดีเอาจั่งซี้แล้วตัวเองก็เลยไปจับ เอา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  ย้านเด้ ย้านเขามาเอา คันเรา คันเราต่อจั่งซี้ จุว่าคันเราบ่เอาจักเทื่อมันมีคนมาเอานำเรานะฮะ อยู่ตลาดนี่ก็ส่ำญาดกันซื้อนะ คันเห็นปลาดีดีนี่แซ่บแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ปลาแข่อันนี้ สิว่าน้อยก็เออก็น้อยแหน่หั้นแหละ แต่ก็พอกินอยู่นี่ เลาก็หลุดให้เรื่อยเรื่อยแม่เฒ่านี่ เอื้อยนี่ จักแม่นเฒ่าจักเอื้อยเว้าไปเลยแล้วบัดนี้ <laughs> นี่ก็กบเลา ว้าว กบเลากบเลาจักโลเท่าใด ตัวนี้เราบ่ได้ถามเนาะ มาฮอดพี้ก็ย่างมาภาคนี้มามีหมากถั่วแระ ก็เลยว่าซื้อหมากถั่วแระไปไว้กิน ซื้อหมากถั่วแระก็ซื้อสามมัด เพราะว่าเรามีสามคน ปันกันคนละอัน <laughs> สามมัด มัดหนึ่งเท่าใดเฮ้ยหมากถั่วแระ
มักตัวแห่มักตัวคน
เออหมากถั่วขน <laughs> เว้าไปเลยก็ได้ว่าหมากถั่วแระ <laughs> คนบ่เคยพากย์ก็ช่างเว้าไปเลยอะนะ
ไปกิน กิน
เออ ซื้อสามอันปันกันเด้เพิ่นว่าได้มาแล้ว ไปย่างเลาะเบิ่งอีกว่าสิมีหยังแหน่ นี่แม่นหยังเดะ โอ้ นี่ภาคนี้ภาคภาคนี้กับภาคนั้นมันอยู่คนละภาคกันตั้งแต่ว่าขายปลาคือกันนี่แหละ นี่ก็เป็นกุ้งนั่นก็เป็นปลาปลาบูอยู่ครับปลาบูปลาบูเฮาเฮาบ่ซื้อบ่นี้มันแพงเฮาไปซื้อบ่อนอื่นเฮาย่างซื้อบ่อนอื่น <laughs> นี่ก็เป็นปลาพวกน้อยๆเป็นพวกอ่าแม่ค้าเพิ่นมาขายย่างเบิ่งคันช่วงใดมีปลาโอ้ยมันจะมีปลาใหญ่ๆดอกมีแต่ปลาแซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆช่วงนี้บ่ค่อยมีปานใดและกับอากาศหนาวคือจั่งซี้แหน่เนี่ยเขาก็บ่ค่อยลงหาปานใดเพราะว่าเขตบ้านเรานี่หลักสี่สิบเรานี่เขาบ่มักอากาศหนาวมาผู้ใดย่างมาบ่นี้ได้ปลาอ่าปลาบูสิบพันกีบเดะนี่พี่น้องสิบพันกีบตะบิดเราว่าประมาณสิบห้าบ่หรือซาวตัวเองว่าสิบพันนั่นแหละสิบพันเราก็เลยให้สิบพันให้เลาแล้วก็เลาก็ขายกุ้งนี่กุ้งก็จักกล่องเท่าใดบ่ได้ถามเบิ่งซื้อกุ้งนำเลาไปน่าจะประมาณสิบพันมั้งประมาณนี้แหละสิพากันก้อยก้อยยามเช้าก้อยกุ้งตำตำตำแบบแจ่วกุ้งหั้นนะพี่น้องแซ่บเดะยามเช้าๆนี่ตำแจ่วกุ้งต้วยกินแต่ว่าก็บ่อยากคักปานใดเพราะว่ามันมันบ่อยากดีต่อกระเพาะปานใด <laughs> มันอยากแสบกระเพาะว่านี่กุ้งใหม่ๆเด้พี่น้องนี่แล้วก็ตบมาเอาไปก็มาได้อ่าผักกาดดอกอืมผักกาดดอกจักมัดเท่าใดมัดเท่าใดผักกาดดอกก็บ่จื่อ
สามสิบบ่
สามมัดประมาณสามมัดสิบพันนี่แหละก็ก็พอซื้ออยู่ดอกช่วงนี้ผักกาดดอกบ้านเราก็ถูกๆแหน่อยู่เขตใดก็น่าจะถูกอยู่ดอกส่วนผักกาดดอกยามนี้มันหลายนี่นั่นแม่ค้าเลาก็ว่าซื้อซอยแหน่เด้อไปย่างไปแต่ตลาดเบิดแล้วแม่ค้าสามมัดสามมัดสี่มัดนี่ล่ะสิบพันบ่จื่อคือกันเลาะเบิ่งจักสิมีหยังกินแหน่นี่ก็เป็นปลาปลาพวกนี้อู้ผู้นี้มาเห็นปลาปลาเสือบ่หรือปลาหยังปลานี่นี่นะมันมันเด้อพี่น้องเขาขายอ่ากล่องหนึ่งเท่าใดวะสิบห้าพันนี่แหละประมาณนี้แหละเออสิบพันหรือว่าสิบห้าพันนี่แหละแซ่บแซ่บแต่เขาว่าเอาบ่ผักนี่นำตัวเองว่าบ่เอาเด้อตัวนี้มันเขาเอิ้นว่าปลาทูลาว <laughs> ตัวเองเอิ้นว่าปลาทูลาวเลยบ่อยากเอาซ้ำแต่ว่าปลานี่เนี่ยไปปิ้งกินปิ้งกินตอนเช้านี่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยคันไผเห็นนี่ลองซื้อกินเบิ่งเด้อนี่ก็เป็นปลาที่ว่าชนิดอื่นแต่เราบ่รู้จักละชื่อมันชื่อจั่งใด <laughs> ส่วนใหญ่บ่ค่อยจื่อชื่อมันนี่นี่แซ่บพี่น้องปลานี่เนี่ยไปเห็นนี่ลองเบิ่งโลดเด้อนั่นเฮามาได้เด้ก็ได้มาอยู่มายะหยังแหน่เด้ตัวนี้ก็กุ้งนั่นมาฮอดเรือนได้นี่พี่น้อง <laughs> ยามตอนเช้านี่ถั่วโคนเฮางบลงตลาดเฮาก็จักเท่าใดเว้ยจักถือประมาณเท่าใดวะได้บ่สองแสน สองแสนปลายบ่เบิดนี่เฮาก็น่าจะแต่ว่านี่เฮาบ่ได้ซื้อซี้นส่วนใหญ่เฮาเน้นปลามื้อนี้เน้นปลานี่ปลาแขเฮายังใหม่ๆนะมันยังเป็นๆอยู่เลยพี่น้องปลาแขนี่จักสิเฮ็ดหยังกินน่ะซื้อมาไว้ก่อนตัวนี้ก็ปลาบูแซ่บเดะปลาบูปลาบูนี่เฮ็ดหลอกเฮ็ดลาบก็ได้โอ้นี่ดอกผักกาดเนาที่เราซื้อเมื่อกี้นี่หาต้มเฮ็ดปอกเฮ็ดป่นต้ม นี่นี่ปลานี่แหละตัวเราสิกินตอนเช้านี่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เราปิ้งกินตอนเช้านี่เอาไปล้างก่อนนี่จับมาล้างถ้าเบิ่งเด้อปิ้งนี่มันมันมันปิ้งบ่ต้องปิ้งหยังดอกเกลือแป้งนัวเอือบใส่โลดแล้วก็อ่าอันนี้กินโลดว่าเกลือแป้งนัวเอือบใส่แล้วก็ไปปิ้งโลดบ่ต้องใส่หยังหลายเพราะว่าปลานี่มันมันแซ่บอยู่แล้วเอาแต่ความเค็มใส่นี่เด้เฮาซื้อมาสิบพันพี่น้องหลายหลายปลาเนี่ยแล้วปลามาแล้วก็มาขังปลาไว้เพราะว่ามันยังเป็นๆเลยพี่น้องเฮามาไว้กินยาวนานเด้แซ่บโลดไผบ่เคยกินลองกินเบิ่งเด้อปลาบู่ทองแม่นวลน้องนี่แหละคือสิแม่นประมาณนี้นะหนังตัวนี้นะแน่เอาปลาตัวนี้ไปล้างล้างแล้วก็มาปิ้งปิ้งกินตอนเช้านี่เด้เฮาเองเด้นี่ปิ้งเองกับมือแซ่บบ่แซ่บไปลองเบิ่งอยู่นี่แหละปิ้งปิ้งไฟแรงไฟค่อยก็เบิ่งเอา <laughs> เนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้เบิ่งเนาะปลาแต่สิเป็นหยังเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นปลาเสือบ่บางคนก็เอิ้นว่าบ่แม่นปลาเสือแต่คล้ายๆคือปลาเสือน่ะแต่ว่าปลาเสือนี่ก็มันคือกันแต่ว่ามันสิมีคล้ายๆในนี่แหละปลาเสือนี่ก็เป็นกุ้งเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดหยังกินเด้กุ้งเพิ่นนี่เพิ่นสิเฮ็ดตำเพิ่นว่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะเนาะตัดมาตอนเข้ามาทางในผู้ดีสาวน้อยเพิ่นสิได้ตำเองเพราะว่าเพิ่นอยากได้เขาก็พาเพิ่นตำเองเพิ่นนี่เพิ่นสิหาหยังแหน่ข้าวคั่วข้าวคั่วก็ยังบ่ทันได้ตำซ้ำบอกว่าตำให้เด้อข้าวคั่วครับแต่ใครแน่ว่าข้าวคั่วเราตำเรียบร้อยแล้วมีแต่ท่าตัดใส่ถ้วยเลยบัดนี้เนาะมากินตอนเช้าเรานี่เด้เตรียมเลียสากโลดแซ่บๆตำแบบดำๆพอใส่ขัวดำๆเนาะนี่เบิ่งเอาลงเนาะผู้ใดเนี่ยเคยกินพี่น้องเอ้ยตำยั่วๆคันตัวเองอะมักตำแบบเหนียวๆนะแต่เพิ่นนี่มักตำให้มันเป็นตอนเพิ่นว่ามันจึงแซ่บเพิ่นว่าตำเป็นตอนหากลืมลืมพี่น้องเอ้ยบางเช้านี่ลืมซื้อมะกอกใส่มาตำนี่เด้เดี๋ยวสิอินเสิร์ตให้เบิ่งเอาอินเสิร์ตเข้ามาใกล้ๆอินเสิร์ตเข้ามาใกล้ตัวเองว่าเอาเข้ามาอีกเอาเข้ามาอีกนี่ๆเอาเข้ามานี่เออเจ้าเอาเข้ามานี่เพิ่นบ่อยากเอาเข้ามามันบ่อยากโฟกัสเด้มามาเบิ่งที่ปลาเฮาและก็ปิ้งปิ้งหยังวะมื้อนี้มีปิ้งหมาหัวใจอยู่ในนั้นนี่นะเดี๋ยวเห็นบ่แซ่บๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่สีมันก็ยังคิดอยากคือนะพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดเห็นนี่ลองซื้อมาปิ้งกินเด้อพี่น้องอย่าสิว่ามันแปลกอย่าสิว่ามันมีสีสันมันแซ่บพี่น้องลองมาโลดมาแล้วก็ตัดมาใส่โลดบาดนี้กินข้าวเช้าบ่มีผ้าบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละยามเช้าฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จับยองปวาดแซ่บบ่หรือบ่แซ่บบ่ฮู้ยองเลยแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเด้อเจ้าของเฮ็ดเองเนาะน่ะเฮ็ดหน้าตาแบบมีความสุขเพิ่นว่าจักเค็มบ่เค็มก็ต้องมีความสุขไว้ก่อนเพิ่นว่าน่ะตัวเองก็พอได้ย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยังบ่ทันเข้ามากินนำเพิ่นซ้ำ มาบัดนี้อดใจบ่ไหวแน่เนาะ เข้ามากินนำเพิ่นซาบัดนี้ มาบีเบิ่ง ว้าย ดนแล้วบ่ได้กินแซ่บ มาบัดนี้ก็เอาหมาก ถั่วเหลืองมากิน ฟ้าวกินฟ้าวไปอาบน้ำฟ้าว ไปเฮ็ดเวียกเนาะ เอ้า นั่งลมกันจักหนึ่งยามเช้ามาอยู่มายาหน่อยหนึ่งเนาะ ม่วนม่วน พอได้กินได้อยากอยู่ดอก แนว อ่า แบบบ้านบ้านนั่นนี่แซ่บแซ่บเพิ่นว่า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อบัดนี้